ก็คือการรู้ตัวเราเนี่ย มันเป็นการตัดภพตัดชาติ เพราะปกติมนุษย์มันจะคิดคิดคิดฟังแล้วก็คิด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 แต่เราดึงวืบเข้ามารู้ตัวเนี่ย มันจะลืมคิดไปชั่วขณะ อันนั้นเรียกว่าการเติมสติเข้าไป เติมสติสัมปชัญญะ ปกติเราก็ศึกษาพุทธวจนะกันมาเยอะแล้วก็เราก็ต้องรู้อะไรมาบ้างแหละ ไม่มากก็น้อยแหละ เพราะว่ามันก็เป็นวิชาความรู้ที่ถูกต้อง แต่ว่าความถูกต้องนั้น มันต้องมี ความถูกต้องที่แท้จริงด้วยนะอย่างพุทธวจนะเขาจะอ่านมาว่า ไม่ต้องไหว้เจ้าไหว้ผีไหว้สางไหว้เทวดาไม่ต้องไหว้พญานาค เขาไม่ให้ไหว้เพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วพวกเทวดาก็ไม่สามารถมาเป็นมนุษย์ได้อันนี้คือเขาพูดถูก อันนี้คือความถูกต้อง แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันไม่ถูกต้องก็คือให้ศึกษาธรรมะจากพระโอษฐ์ อันนี้คือไม่ถูกต้อง อาจารย์จะพูดยกตัวอย่างนะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดประโยคนึงนะ ให้ทุกคนฟัง อาจารย์จะพูดคำว่า พระไตรปิฎก เสียงอาจารย์มันยังก้องอยู่หรือว่ามันหายไปแล้ว
กล้อง
กล้องค่ะ
แล้วหายไปไหมอาจารย์พูดจบมันยังอยู่ไหมเสียงอะ
อยู่
แสดงว่าเข้าใจกันผิดหมดเลย
ไม่ป่ะ
เข้าใจกันผิดหมดเลยเนี่ย อาจารย์เอาใหม่นะ พระไตรปิฎก
หาย
เสียงอาจารย์ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่
หายไปแล้วครับ
เสียงมันหายไปขณะที่พูดจบเสียงมันหายเลยเอาฟังเสียงนกนะนกมันร้องปุ๊บเสียงมันหาย พอมันร้องจบเสียงมันหาย
หาย
ความเป็นจริงคืออะไรพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ก็จริง แต่พอท่านพูดจบเสียงท่านยังอยู่ไหมท่านได้อัด YouTube ไว้ไหม เอาเสียงท่านหายไปแล้วแล้ว ธรรมะจากพระโอษฐ์เอามาจากไหนเอามาจากใคร
เอาจากคำแปล
เอามาจากปากของสาวก พอมีการทำสังคายนาเนี่ยสาวกก็พูดอันเนี้ยประโยคเนี้ยพระเจ้าพูดไว้เอาเธอได้ยินไหมท่านได้ยินไหมถ้าได้ยินอ่ะเราจด แต่ถ้าได้ยินคนเดียวเอ๊ะใช่หรือเปล่า ท่านได้ยินไหมประโยคนี้ท่านพูดไว้ได้ยินไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะต้องได้ยินตรงกัน ได้ยินตรงกันแล้วค่อยเขียนถือว่าได้ยินมาทั้งคู่แต่ถ้าได้ยินคนเดียวเอ๊ะมันถูกหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า เพราะคำพูดนั้นมันพูดแล้วเสียงมันหายไปเสียงมันดับไปแล้วมันไม่ได้มีการบันทึกไว้
อย่าง พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ถ้าเขาถามว่า อันนี้คืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้สาวกนำเอาคำสอนพระเจ้าไปพูดต่อ บางทีมันก็ผิดบางทีก็ถูก
ก็นั่นแหละเพราะว่าสิ้นเสียงแล้วคือดับไปเลยเสียงน่ะอย่างเสียงอาจารย์เนี่ยพอสิ้นเสียงอาจารย์คะว่า เสียงดับไปเลยคอยฟังอาจารย์นะเสียงดับไปเลย เนี่ยมันก็เงียบแล้วเนี่ย เอาแล้วจะเราไม่ได้บันทึกไว้แล้วจะไปใครจะไปจำได้อะ ฮะ ข้ามวันก็จำไม่ได้แล้วว่าอาจารย์พูดอะไรบ้างจำได้แค่เป็นบางประโยค เนี่ยอย่างอาจารย์พูด1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราจำได้ทุกคำพูดของอาจารย์ไหม
ไม่ได้
เอาแล้วทำไมถึงบอกว่าธรรมะจากพระโอษฐ์อ่ะ
อืม
นั่นแหละเป็นความเข้าใจผิด
ทำให้ขลังมั้ง
เพราะฉะนั้นก็เรื่องทั้งหมดมาก็คืออานนท์
มาจาก พระสาวกทั้งนั้นเลยสาวกช่วยกันจำแล้วเอามาจด ไว้บันทึกไว้และไอ้บันทึกเนี่ยผ่านมา 2,500 ปี สมัยที่นาลันทาโดนเผาเนี่ย พระไตรปิฎกโดนเผาไปไม่รู้กี่โกดัง แล้วความจริงอยู่ไหนอะ ก็เอามาประดิษฐ์ประต่อแต่งใหม่ อย่างสมมติว่าไม่ได้สมมติหรอก พระไตรปิฎกบอกว่า พระพุทธเจ้าเกิดมาเนี่ยแล้วเดินได้เลยเนี่ยเอามีใครเชื่อ
ผม
เพราะอะไรถึงเชื่อ
เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเนี่ยพระเจ้าบำเพ็ญเพียรมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติใช่ไหมก็ไม่รู้นะอันนี้ว่าพอดีเนี่ยพระผู้รู้เขา
พูดมา
มาบทมาว่านะว่าจะมาจุติตัวครอบครัวไหนหรือพระคันไหนอะไรอะไรเงี้ยนะคนที่มีบุญสะสมแต่ไงครับสะสมบุญมาหลายภพหลายชาติมาเกิดแล้วก็มีส่วนที่ว่ากำลังบุญบารมีที่บำเพ็ญมาแล้วว่าเกิดมาแล้วใช่ไหมจะก่อนจะเกิดไปเป็นพระโพธิสัตว์พระเวสสันดรอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้นะถูกผิดผมไม่รู้แต่ว่า ก่อนที่จะเกิดเนี่ยมาบำเพ็ญเพียรมาเป็นพระ
นี่เป็นความเชื่อ
เชื่อ
แล้วหยุดฟังอาจารย์บ้างนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าเจ็บไหม เจ็บป่วยตายไหม
ตาย
ป่วย
ป่วยค่ะ
ป่วยไหม
ป่วย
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 เจ็บไหม
เจ็บ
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 ตายไหม
ตาย
ตาย
พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดา
อืม
แต่ที่ท่านสร้างบารมีมาคือท่านรูปงามผิวงามนามเพราะตระกูลสูงอันนั้นคือใช่ ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วเดินได้ท่านจะต้องไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตาย ด้วยการพิสูจน์ทางหลักวิทยาศาสตร์เราต้องเชื่อว่าคนที่คลอดมาปุ๊บ แข้งขาไม่สามารถที่จะเดินได้เลยอันนี้เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
ฮะ ฮะ
เชื่อแต่มันมีเดี๋ยว คือมันมีไงนี่เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่มี เดี๋ยวฟังอาจารย์ก่อนนะ
เอาว่าไป
เด็กเกิดมาอาจารย์จะบอกเด็กเกิดมาปุ๊บมีคนพยุง แล้วเด็กอะตอนมันอยู่ในท้องมันถีบ อย่างนี้ใช่ไหม พอมีคนพยุงปุ๊บมันก็ทำขาเงี้ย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 งี้แล้วคนก็พยุงไว้ให้ล้มเหมือนเดินได้ไหมลองปล่อยมันทิ้งสิ เดินได้ไหม
ไม่ได้
เออ
อันนี้
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์พอดีมันมีเนี่ยอิสลามกับพุทธนี่เนี่ยบอก
อ่า อืม
มึงไอ้ศาสนามึงขอพวกแม่นะ เอาไปพระเจ้าเกิดมาเดินได้เลยอะไรเงี้ยอ๋อไอ้ของเราก็บอกอ้าวมึงดูงัวควายที่ออกมาเนี่ยแป๊บเดียวเดินได้เลยเอาของมึงอะไรพระเจ้ามึงอะไรวะ
อันนั้นใช่งัวควายนะใช่
อะไรเนี่ย
ให้พวกเราฟังอย่างนี้นะ ธรรมชาติของมนุษย์ เกิดมาแล้วไม่สามารถดูแลตัวเองได้จะต้องมีพ่อแม่ดูแล ธรรมชาติของสัตว์มันเกิดมาแล้วมันจะต้องถูกไล่ล่าเลย มันก็มีวิวัฒนาการของมันว่าเกิดมาแล้วมึงต้องเดินได้ มันเขาเรียกว่า มันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาแล้วไม่สามารถเดินได้เพราะสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ไม่มีมนุษย์เกิดมาต้องแบเบาะอย่างเดียวไม่สามารถเดินได้ แต่สัตว์หล่นมาเนี่ยพ่อแม่มันต้องเตะ เพื่อให้มันตั้งตัวให้ได้แล้วมันต้องให้เร็วด้วย ถ้ามึงช้ามึงอาจโดนล่านี่สัญชาตญาณความเป็นสัตว์ เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกัน มนุษย์เกิดมาปุ๊บลงพ่อแม่เตะสิตายพอดีอ่ะ
ผมคิดว่านี่นะจ๊ะ เขาถึงบุญคุณของพ่อแม่ถึงเป็นยิ่งใหญ่
ใช่ยิ่งใหญ่
มนุษย์อย่างเดียวที่ถ้ามาพ่อแม่ไม่เลี้ยงตายเนี่ย
ตายอย่างเดียวแม้แต่หมาแมวก็เหอะ
ตาย
พอเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ต้องเลียเมือกให้ เลียเมือกเพื่อให้หายใจเพื่อให้ขนหายเปียกนี่คือสัญชาตญาณ แล้วมนุษย์เกิดมาพ่อแม่ต้องเลียให้ไหม ไม่ต้องเลียเราฉลาดไงมีน้ำล้างเห็นไหมมีผ้ามาห่อ นี่แหละ มันคนละพันธุกรรมมนุษย์เกิดมาไม่สามารถเดินได้ แต่ถ้าเราเอาประคองที่อาจารย์บอกนะหิ้วปีกเด็กไว้ประคองไว้มันก็ทำแงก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 มันเหมือนเดินลองทิ้งมือมันดิ <laughs> มันจะล้มให้ดู นั่นแหละ นั่นแหละคือ ความไม่เข้าใจ เห็นไหมว่า หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยพระพุทธเจ้าพูดไว้หมดเลยมันถูกต้องทั้งหมด มนุษย์เกิดมาไม่สามารถเดินได้นี่คือหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นจริงด้วย แข้งขาไม่สามารถที่จะประคองให้ตัวเองยืนได้ดูทรงขาของเด็กเกิดมาสิ นิ้วเท่าอะไรนะ นิ้วเท่าอะไรนะ นิ้วไอ้เท้าเท่าอะไรนะ
แต่ เท้าฝาหอยฝ่าเท้าก็ฝาหอย
เท้าเท่าฝาหอยแล้วไอ้เท่าฝาหอยเนี่ยยืนได้ไหมมันยังอุ้มอยู่เลยยืนได้ไหม นั่นแหละคือหลัก
ขาจะงออยู่เลย
นั่นแหละคือหลักของความเป็นจริงเราต้องเอาหลักของความเป็นจริงมาพูด เด็กเกิดมาในเท้าอุ้มอุ้มแล้วเท่าฝาหอยเนี่ยมันยืนไม่ได้หรอก
ท่านถึงบอกว่า บุญคุณของพ่อแม่ถึงล้นเหลือมหาศาลเนี่ย ผมว่างั้น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอาจารย์ถึงบอกว่า บุญคุณพ่อแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ถ้าท่านไม่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยก็ต้องมีพี่ป้าน้าอาหรือปู่ย่าตายายเลี้ยงดูเรามาคนที่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยมีบุญคุณมากกว่าพ่อแม่อีกนะพ่อแม่สมัยทุกวันนี้ผสมพันธุ์กันพอมีลูกเกิดมาให้ปู่ย่าตายายเลี้ยง แล้วพอเราโตมาเราต้องตอบแทนใคร
ตอบแทนคนเลี้ยง
ตอบแทนปู่ย่าตายายเป็นหลักเพราะพ่อแม่เนี่ยเขาบางคนเด็กวัยรุ่นใช่ไหม เด็กวัยรุ่นเป็นไงเห็นหน้ากันผสมพันธุ์กันทันทีเลยเกิดมาเอาลูกไปทิ้งให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยใครมีบุญคุณคือคนเลี้ยง คนเลี้ยงมีบุญคุณมาก นั่นแหละให้เข้าใจว่าเนี่ยคือความถูกต้องมันจะต้องอธิบายได้ทางหลักของวิทยาศาสตร์ แล้วอีกข้อหนึ่งคือ ใครเชื่อบ้างว่าพระเทวทัตโดนธรณีสูบหรือว่าใครเชื่อบ้างว่าพระเทวทัตตกภูเขาคิชกูฏตาย ใครเชื่ออันไหน
เคยอ่านเจอได้เฉยแต่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อครับนี่ครับก็
ผมไม่เชื่อ
เชื่ออะไรเชื่ออะไร
เชื่อว่าแผ่นดินแยกลงไปแล้วเอาพระเทวทัตไปข้างล่าง มีตำราเขียนอย่างนั้นนะครับ
เห็นไหม
แต่ความเป็นจริงเราไม่รู้ไง
พอเราเกิดไม่ทัน
ให้อาจารย์อธิบาย
เกิดไม่ทันแต่หลักวิทยาศาสตร์ต้องมีต้องอิงหลักวิทยาศาสตร์ อาจารย์จะบอกว่าที่ตำราเขียนว่าพระเทวทัตโดนธรณีสูบอะ แต่ว่า ใครดูซีรีส์พระพุทธเจ้าบ้างซีรีส์พระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ทำแบบโดนธรณีสูบนะ เขาทำอะไรตกเขาคิชกูฏตายอันนี้มีความเป็นไปได้มากกว่า เพราะอะไรรู้ไหม คือธรณีสูบอาจารย์ถามหน่อยธรณีเนี่ยใครควบคุม ใครเป็นคนคุมใครเป็นคนสั่งงานธรณีใครเป็นคนสั่งงานดิน
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติอยู่ไหน
เราเนี่ย
ฮะ
ตัวเรา
ตัวเราก็คือมนุษย์ไง
ค่ะ
ใครเป็นคนสั่งให้ดินฟ้าอากาศลมฝนตกอากาศ ดวงอาทิตย์แดดออก ดวงอาทิตย์ตกใครเป็นคนสั่ง
เป็นไปโดยธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติที่
เข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอากาศ ดวงอาทิตย์ดินน้ำลมไฟมันเป็น ระบบของธรรมชาติระบบของจักรวาล ดินเป็นระบบจักรวาลไหม
เป็น
แล้วมันจะรักใครชอบใครได้ไง มันจะทำเอ้ยไอคนนี้มึงไม่ดีกูเดี๋ยวกูสูบมึงไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไอคนนี้ดีเดี๋ยวกูดันขึ้นดินขึ้นมานะมึงไม่ต้องเดินให้มึง อยู่กูจะดินผุดดินขึ้นมาให้มึงก้าวมีไหม เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าพระไตรปิฎกก็ไม่ได้ตรง ความเป็นจริงแล้วมีความเป็นไปได้สูงคือตกภูเขาคิชกูฏตาย ธรณีไม่ได้สั่งว่าเอ้ยไอ้นี่มึงไม่ดีกูฮุบมึงก่อนกูสูบมึงก่อนไม่มี ดินน้ำลมไฟเป็นระบบของจักรวาลเป็นระบบของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันไม่รักใครเกลียดใครธรรมชาติรักใครเกลียดใครได้ไหมกูเกลียดไอ้นี่จังกูไม่ให้อากาศมันหายใจหรอก มีไหม กูเกลียดไอ้นี่จังพอมึงออกมาแดดกูจะเผามึงให้ไหม้เลยมีไหม ธรรมชาติมันเท่าเทียมกัน คือมันธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็อยู่เกือกกลัวกับธรรมชาติและธรรมชาตินะไม่เคยรักใครเกลียดใครเพราะฉะนั้นดินมันก็ไม่ได้รักใครเกลียดใครนี่คือความเป็นไปได้นี่คือความจริง เพราะทุกวันนี้เราอยู่กับความเชื่อ
ความเชื่อความจริง
ถูกอัดเข้าไปบ่อย
ใช่ไหมถ้าถามว่าทุกเหตุผลที่เราฟังตามๆกันมาแต่อาจารย์ก็สามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยด้วยเหตุและผลด้วยกฎธรรมชาติ
ทีนี้พวกเมาธรรมใหม่ๆผมแรกๆเมาธรรมมากๆเลยเนี่ย
เมาพุทธวจนะมาตั้งแต่อายุ70ตอนนี้90แล้วยังไม่ไปไหนมาไหนหายเมายัง
ผมเลิกเมานานแล้ว
แต่ความเป็นจริงคือเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นใจตัวเอง เห็นอารมณ์ตัวเองเพราะการเห็นอารมณ์ตัวเองมันคือการพอเห็นปุ๊บเนี่ยสมมติเราจะทำชั่วเรากำลังไปคิดปรุงแต่งพอเห็นปุ๊บ มันเบรกแล้วมันไม่ไป แต่ถ้าเราไม่เจริญสติมันจะไม่เห็นตัวที่มันเคลื่อนไปปรุงแต่งไปจับอารมณ์มาปรุง
ปรุงจนเกิดอารมณ์
ใช่ปรุงจนเกิดอารมณ์แล้วก็กลายเป็นกรรม เราเรียนรู้เราปฏิบัติธรรมเนี่ยศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมกรรมทำให้เกิดทุกข์ เราเรียนเรื่องทุกข์นะ เราไม่ได้เรียนอ่านตำราแล้วไปจิกไปกัดคนอื่นอันนั้นไม่ถูก เราเรียนเรื่องอารมณ์อารมณ์เกิดได้เพราะอะไรเกิดได้เพราะความคิดและการปรุงแต่งอย่างสมมติว่า เพื่อนบ้านเราเปิดเพลงเสียงดังกินเหล้าทีไรเปิดเพลงเสียงดังทุกที เรารำคาญไหม รำคาญเราแก้ไขยังไงถ้าอ่านพุทธวจนะแก้ไขยังไงเอาตำราไปให้เขาอ่าน แต่การบรรลุธรรมจริงๆมันคือจะต้องรู้อารมณ์อารมณ์อะไรมากระแทกปุ๊บ มันเห็นตัวเองกำลังจะวิ่งไปปรุงปั๊บ คว้ามาปรุงเป็นอารมณ์โกรธขึ้นทันทีมันจะเห็นไฟร้อนรุ่มในใจตัวเองอันนี้คือผู้ที่บรรลุธรรม ผู้ที่ฝึกเพื่อบรรลุธรรมมันจะเห็นจิตใจตัวเอง เขาเรียกว่าเห็นเจ้าของ เห็นตัวตัวเองไม่ได้ไปเห็นผู้อื่น ผู้ที่ฝึกดูตัวเองเท่านั้นถึงจะเรียกว่าผู้ที่จะบรรลุธรรม เห็นไหมว่ามันมีทางที่ให้เราหลงตั้งหลายทางอ่านก็หลง เพราะอาจารย์เคยอ่านเหมือนกันพุทธวจนะเนี่ย อาจารย์เคยฟังมาก่อนแล้วอาจารย์ก็ไปเทียบสังโยชน์โอ้โหกูได้มากกว่า3ข้อแม่กูเป็นพระโสดาบันแล้วกูไม่ตกนรกแล้วกูสบายแล้ว กูไม่สนใจกูปฏิบัติละ นั่นแหละอาจารย์ก็เคยหลงแล้วอาจารย์ก็นั่งสมาธิจนหลงเข้าฌานหลงเข้าฌานเนี่ยเวลาอาจารย์เข้าฌานนานๆเนี่ยนะวันนึง8 ชั่วโมงหน้าอาจารย์จะใสกิ๊กเลยหน้ามันจะมีออร่าผ่องเป็นประกายแสงออกมาจากข้างในเลยนะ แล้วเวลาใครด่าเนี่ยนะใครว่า นู่นนี่นั่นทำงานกับเพื่อนมันก็ยิ้ม ว่ามันเอ๊ะทำไมเราไม่โกรธให้เพื่อนวะแต่เราบรรลุธรรมแล้วนี่หว่ามันจะไปโกรธได้ไงล่ะ เข้าข้างตัวเองอยู่อย่างนั้นจนบางช่วงที่เราทำงานเยอะแล้วเราไม่ได้เข้าฌานเราไม่ได้นั่งสมาธินะ โอ้โหความโกรธแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้โกรธหนักกว่า คนที่ไม่ปฏิบัติธรรมมาโกรธหนักกว่าเขาอีกนะ ให้เราปฏิบัติธรรมเหมือนเรานั่งรถไฟ เรานั่งรถไฟไปเนี่ยเราเห็นเราเข้าไปในป่ามันจะเห็นอะไรแวบๆนั่นแหละให้แค่เห็นใครด่าใครชมอะไรกูเห็นไม่ใช่กูไม่เห็นกูเห็น
แป๊บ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 
แต่กูไม่โดดลงจากรถไฟไปร่วมให้ทำตัวแบบนั้นนั่นแหละคือผู้ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเป็นการนั่งสมาธิกูหลับตาเลยกูไม่เห็นภาพ กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น กูอยู่ความกับความสงบกูไม่รับรู้ว่ากูเห็นอะไรกูไม่เห็นไงก็กูไม่รับรู้กูจะเห็นได้ไง แต่เจริญสติมันจะเห็นแวบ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 เห็นทุกอย่างแหละเนี่ยจะมองฝั่งนั้นก็เห็นจะมองฝั่งนี้ก็เห็น
แต่ไม่เข้าไปเป็น
ถ้าเข้าไปเป็นก็คือโดดลงจากรถไฟแล้วไปร่วมกับเขาสมมติ ว่าเห็นเขากำลัง ดูสาวๆแก้ผ้ากันอยู่เราก็เห็นแวบนึงเราเห็นละแต่เรารู้แล้วว่าเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่แต่เราไม่โดดร่วมเราไม่เข้าไปโดดเราไม่เข้าไปร่วมเดี๋ยวเราอันใหม่มันมาเรื่อยๆแล้วก็ดูแวบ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 ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ฝึกสติ ไม่ฝึกการรู้เท่าทันนะ กูโดดลงไปเรียบร้อยกูก็จมอยู่งั้นเนี่ยแต่เขาตีกันฆ่ากันกูก็ตายอยู่ตรงนั้นเนี่ย นี่คือการเข้าร่วม เราเป็นแค่ผู้รู้ ผู้ดูผู้เห็นรู้อะไรรู้อารมณ์ดูอะไรก็ดูอารมณ์เห็นอะไรเห็นอารมณ์ เราจงเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูและผู้เห็นเท่านั้น เข้าใจถูกแล้วนะว่าเราฝึกแบบไหนวิธีฝึกของอาจารย์ฝึกแบบไหน ฝึกรู้ตัวแต่เป็นผู้ที่มีสติและรู้เห็นเหตุการณ์แต่ไม่ไปกับเหตุการณ์
ผู้ดูผู้รู้
ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเราเป็นเพียงผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเท่านั้น ให้เหมือนเรานั่งรถไฟ